สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ทุ่งนานะ มาดูข้าว ตั้งท้องแล้วนะคะ นี่ๆ เราจะให้ทุกคนดูว่าข้าวตั้งท้องแล้ว พี่หนวดเขาไม่เคยเห็นนะคะ เขาบอกว่านี่คือ UFO ลงทุ่งนาเราหรือเปล่านะ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่นะคะ คือมันมีพายุเข้านะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ มันล้มนิดหน่อยเนาะ นี่เราก็จะพาทุกคนเดินไปดูนะ บางต้นก็ออกรวงแล้วนะคะ นี่นะคะ จะล้มแบบนี้ ปึ๊บ ตั้งท้องสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตามพี่หนวดไป นี่นะคะ ข้าวออกรวงแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่เริ่มออกรวงละ จะตามพี่หนวดไป ตามพี่หนวดไปดูสิ ว่าผักของเราจะได้ผลไหม เรามาหว่านผักไว้ เมล็ดผักนะคะ
ของเจ้าของงาม งามบ่
เราจะได้กินหรือเปล่านะคะ มาดูกัน โอ้ นี่ไงผักเรา เราจะเก็บไปกินกัน
เก็บวันนี้เหรอ
ใช่
เอาเก็บ ได้ไปบ้างงามกัน
นะคะ เราก็จะเก็บแต่ต้นใหญ่ไป
เดี๋ยวเราค่อยเดินมาไปดูน้ำก่อน
เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะ เพราะว่ามีศัตรูเยอะมาก ศัตรูพืช เดี๋ยวพี่หนวดเขาจะไปดูน้ำฝั่งนู้นนะคะ ว่ามีน้ำไหลเข้าไหลออกยังไงบ้างนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะ นี่นะคะ ล้มเยอะเลยนะ พี่หนวดเขาไม่เคยเห็นนะ เขาตื่นตาตื่นใจ เขาถามว่า มันจะรอดไหม มันจะรอดไหม จริงๆ แล้วมันรอดนะ มันเพียงแค่ล้มเฉยๆ มันโน้ม มันไม่ได้ล้มแบบนั้น มันไม่ได้หัก มันโน้มแบบเอาตัวรอดมัน สูงนะคะ สูงมิดหัวแล้วเนาะพี่อองเนาะ สูงมิดหัวเลยเนาะ นี่นะคะ นี่นะ สวยๆ เลยนี่ มันจะออกรวงแบบนี้ เขาเห็นหญ้ารกบนคันนา เขาบอกว่าเขาจะมาตัดหญ้านะ แดดออกแล้ววันเนี้ย ร้อนแล้ว เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันเลยนะคะ เรามาเช็คดูเฉยๆ นะว่าวันนี้มัน เพราะเมื่อคืนมันฝนตกหนักนะ เราก็เลยอยากรู้ว่าน้ำจะล้นไหมนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ